เส้นเกิดจากจุดที่เรียงต่อกัน หรือเกิดจากการลากเส้นไปยังทิศทางต่างๆ มีหลายลักษณะ เช่น ตั้ง นอน เฉียง โค้ง เส้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของจุด หรือถ้านำจุดมาวางเรียงต่อๆกัน ก็จะเกิดเป็นเส้นขึ้น เส้นมีมิติเดียว คือความยาว ไม่มีความกว้าง เส้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญของงานศิลปะทุกชนิด เส้นสามารถให้ความหมาย แสดงความรู้สึก และอารมณ์ เส้นมีสองลักษณะคือ เส้นตรง และเส้นโค้ง เส้นทั้งสองชนิดนี้ เมื่อนำมาจัดวางในลักษณะต่างๆกัน จะให้ความหมาย ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปด้วยเส้นประ คือเส้นตรงที่ลากไม่ต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกที่ขาดหาย ไม่สมบูรณ์ ไม่ชัดเจนเส้นตรงแนวตั้ง คือเส้นที่ลากจากจุดใดจุดหนึ่ง ตรงไปในทิศทางหนึ่งในแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกแข็งแรง แน่นอน ถูกต้อง และมั่นคงเส้นตรงแนวนอน คือเส้นตรงที่ลากจากจุดหนึ่ง ไปยังอีกจุดหนึ่งในแนวนอน เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกกว้าง สงบนิ่ง ราบเรียบ ถ้าโยงเข้ากับธรรมชาติ จะทำให้เรานึกถึงที่ราบ ขอบน้ำตัดกับขอบฟ้าของทะเลยามสงบ ให้ความรู้สึกสงบปลอดภัยเส้นเฉียง คือเส้นตรงที่ลากในแนวเฉียง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่แน่นอน เส้นหยัก คือเส้นเฉียงที่ลากสลับกัน เส้นหยักให้ความรู้สึกรุนแรง กระแทกเป็นห่วงๆ ตื่นเต้น สับสนวุ่นวาย ไม่แน่นอน ต่อสู้ ทำลาย ถ้าเราเขียนเส้นหยักในแนวเฉียง จะหมายถึงสายฟ้า หรือรอยแตก ให้ความรู้สึกไม่สงบ เส้นโค้ง คือเส้นที่ลากในลักษณะโค้ง เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวล คลายความกระด้าง อ่อนช้อย เส้นโค้งลูกคลื่น คือเส้นโค้งที่สลับขึ้นลง เส้นโค้งลูกคลื่น ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ช้าๆ สุภาพ อ่อนโยน สบาย นุ่มนวล เส้นโค้งก้นหอย คือเส้นโค้งวนเป็นรูปก้นหอย ให้ความรู้สึกงุนงง เคลื่อนไหว หมุนเวียนไปมา